สวัสดีค่ะ พูดแล้ว <laughs> you you do very nice mom look very nice when you do yeah people say you you look Thai people look like
Oh, did it? Oh, do
look like Thai people do <laughs> สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะพี่น้องคะสวัสดีสุภูสุคนนะคะเด้อหวังว่าทุกคนจะสบายดีคุณคุณยาเตรียมพร้อมแล้ว วันนี้ทางอังกฤษเอามา you can you can peel ทางอังกฤษจะพาทำแอปเปิลพี่น้องค่ะซอสแอปเปิลซอสนะพี่น้องคะให้ย่าเฮ็ดไป เราจะพูดสู่ฟังช่วงนี้ อังกฤษเนาะค่ะกลางเดือนกันยายนจะมีแอปเปิลเยอะทรายเก็บมาจากสวนที่ทรายไปทำงานไม่เยอะเพราะว่ามันยังเป็นเป็นช่วงที่ยังไม่แก่มากเนาะแต่บางต้นก็แก่ไปแล้ว เหมือนกับที่ย่าโจรเอามาให้นี่จ้ะนี่ ย่าโจรเอามาให้จากสวนบ้านย่าโจรมันถ้าสุกมากๆมันจะสีแบบนี้นะคะ พี่น้องค่ะเนาะนั่นละ ทรายก็จะเอามาทำถนอมอาหารไว้ ไว้กินช่วงที่มันไม่มีแอปเปิลเนาะค่ะช่วงนี้แอปเปิลจะออกเยอะเนาะเดี๋ยวสวนคุณลุงสักหน่อยก็คงจะเหลืองแล้ว อันนี้มันนี่สวนเพื่อนย่าอันนี้สวนคุณลุงเห็นไหมมีความแตกต่างที่ทรายเก็บมามันยังไม่สุกมากเนาะ เอามาทำแอปเปิลซอสแล้วก็บางคนเขาก็จะเอามาตัดตัดตัดแล้วก็แช่แข็งไว้ทำแอปเปิลพายทำของหวานเอาไว้กินในช่วงหน้าหนาวที่มันไม่มีแอปเปิลเนาะค่ะอันนี้หน้า อันนี้กันยาก็จะเข้าฤดูใบไม้ร่วงก็แอปเปิลช่วงกันยาจะมีแอปเปิลเยอะนะพี่น้องเนาะ นั่นละ ใครเห็นคุณย่าปาด เนาะมาอยู่ถ้าถ้าเห็นอย่างก็ถ้าเห็นวิดีโอทรายบ่อยๆถ้าได้ดูก็จะเห็นว่าคุณย่าเขาปาดยังไงเห็นบ่ ส่วนใหญ่จะใช้มีดเข้ามาหาตัวเนาะหมายถึงว่าดันมีดเข้ามาหาตัวเอง เนาะ อ่าของเราจะปอกอย่างนี้ปอกออกด้านนอกอย่างนี้พี่น้องเนาะ ปอกออกจากตัวเอง จังสี่แมนบอลล่ะพี่น้อง <laughs> มีความแตกต่างเดี๋ยวทรายจะถ่ายใกล้ๆให้ดู เวลายะคุณย่าเขาปอกหรือเวลาตัดอะไรก็ช่างเห็นบ่ คุณย่าเขาก็จะตัดเข้าหาตัวเองพี่น้อง เนาะแอปเปิลที่ใช้ทรายแนะนำ เป็น cooking apple เด้อพี่น้องนี่ทรายใช้วันนี้ cooking apple ทั้งหมดเลยนะคะ มันจะออกรสเปรี้ยวหวาน ถ้าใช้ cooking apple ถ้าใช้ eating apple คือ apple ที่เรากินน่ะมันจะไม่มีเปรี้ยวเยอะนะนะจ๊ะมันจะไม่อร่อยสำหรับทรายนะบางคนเขาก็ใช้เฉพาะ eating apple พันพันที่กินน่ะเฉยๆเขาเขาก็อร่อยเนาะแล้วแต่คนชอบแต่ทรายชอบแบบนี้จะออกเปรี้ยวหวานเพราะว่าใส่น้ำตาลนิดนึงนะนะจ๊ะเนาะ ให้มันตัดเปรี้ยวเพราะว่า คิดเอ้ยเพราะว่า cooking apple นี่ apple ทำอาหารนี่มันจะออกเปรี้ยวนะคะออกเปรี้ยวอยู่แล้วแต่ว่า ถ้าให้ดีเลย ถ้าใครมีแอปเปิลที่ใช้กินเนาะค่ะ ก็เอามาผสมกัน จะเป็นแอปเปิลทำอาหารกับแอปเปิลที่ใช้กินน่ะ ที่เอาไว้กินน่ะ เอามาผสมกันมันจะออกรสพอดีพอดีไม่ต้องใส่น้ำตาลมากเนาะ แต่ถ้ามีแต่ตัวนี้แอปเปิลที่ cooking apple นี่มันจะออกเปรี้ยวเยอะเกิน เราต้องใส่น้ำตาลตัดนะจ๊ะเนาะหันมีดเข้าหาตัวเอง <laughs> ลูก อืมยาเขาจะหันมีดเข้าตัวเองหาตัวเองนะคะ ปาดเป็นชิ้นเล็กเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เพราะว่ายังไงคุณก็จะต้องบดอยู่แล้วนะพี่น้องการใช้มีดคุณย่า ให้ดูเนาะค่ะ ทางยุโรป ทางยุโรปก็จะแบบนี้ทุกบ้านเลย การใช้มีดเนาะให้หันมีดเข้าหาตัวเองค่ะ นี่เราก็ปาดเป็นชิ้นแล้วก็ใส่ในนี้ไว้
You want a drop of white water in?
Yeah, yeah, gone.
It starts going brown if you don't.
Yeah, gone in brown. โอเค ลืมไป <laughs> ย่าบอกให้แช่น้ำนะคะ มันถึงจะไม่ brown ย่าว่า โอเค แต่ว่าสอนทรายทำคือทรายไม่สนใจว่ามันจะสี brown ไหมเพราะไม้เขาเขาเขาไม่สนเลยนะ สีอะไรก็กิน <laughs> คือมันถ้าเราไม่แช่น้ำมันก็จะจากสีขาวก็จะเป็นสีน้ำตาลนิดหน่อยนะ ดูคุณย่าปาดนะ
Well, what I used to do, I had um, a scraper, and then I did it, and it, it took all this
อื ม
was very thin.
อืม I know.
How do you peel then?
Peel P E
How do you get it? How do you...
P E E L นะพี่น้องคะดีมัม I do this way ลูก like this.
Oh, you go that way.
Yeah, go that way.
Oh, I couldn't do that way.
<laughs>
I don't think I could do that.
No.
You see, apples at the moment, they aren't what you call um, right done yet. You know what I mean?
Mm, yeah, I know what you mean, yeah.
That's why this is hard.
Yeah, yeah, yeah. เราก็ปาดเป็นชิ้นตามที่เราต้องการเลยค่ะ น้อยใหญ่ไม่เป็นไร เพราะว่าเอาไปต้มอยู่แล้ว No, <laughs> no.
<laughs> I don't like the me. Mine's this way.
ย่าย่าทำไม่ได้ ย่าลองทำแล้ว ก็เหมือนเราทำแบบย่าไม่ได้ I can't do that way like you, mom.
Can you do that as well?
No, no, I can't do like you. I can't do that way.
You can't do this way.
No, no, no.
สวัสดีค่ะ
อืม
Can I try a bit?
อันนี้มันเปรี้ยวนะ หนูจะกินบ่ อืมเปรี้ยวแอปเปิลกินนะมากินถ้าหนูจะกิน นี่แหละพี่น้องคะ ที่เราปาดก็จะประมาณนี้เนาะย่าเขาแช่น้ำปกติเราต้องใส่อะไรนะ ใส่มะนาวเลมอนไปด้วยมันถึงจะไม่เปลี่ยนสีแต่ไม่เป็นไร เราเอาแบบนี้เนาะแบบโบราณ สูตรโบราณนะคะทรายจะเอาน้ำออกอีกเพราะว่ามันอันนั้นมันเยอะไปเนาะค่ะ Too much water mom. ใส่เทน้ำออกหมดนะคะ ในนี้ไม่มีน้ำนะพี่น้องนะแต่จะใส่เข้าไปอีก ใส่น้ำให้ทุกคนดูว่าจะใส่เยอะเท่าไหร่ ไม่เยอะมากนะ เพราะทรายไม่ชอบอันนั้น ไม่ชอบเละพี่น้องคะ ถ้าไม่พอมันข้นไปคุณก็เติมอีกก็ได้เนาะ นี่เห็นไหม น้ำเต็มนี้เหลือนิดนึงเนาะพี่น้อง แล้วก็เปิดไฟเลย เอาไฟกลางๆ นี่
You want your top as well?
เนี่ย แล้วก็เอา เดี๋ยวปิดไว้ก่อน
I freeze them, um, I put sugar in after,
Mm-hmm. Yeah, I know.
not when it's freezing.
Right, okay.
You know what I mean?
Oh, yeah. You do that way, but I do another way.
Yeah, well, it don't matter.
<laughs>
We're all different. We're all different.
Yeah. ตอนนี้ต้มอยู่เนาะค่ะ ตอนนี้ต้มอยู่ ไอ you like a stewing, mom. Now stewing.
Yes, what I used to do, I'll say, used to do this. And then when it gets cold,
Yeah.
freeze it.
Yeah.
And then when I want it out
Yeah.
and I want to do it, I get them then. I put the sugar in then.
Sugar. Mm, I see. Yeah.
But it don't make any difference.
No, no.
That's when I used to do it.
Yeah, yeah. แล้วไปดูพี่น้อง จับใส่จะใส่น้ำไม่เยอะพี่น้องคุณเห็นว่านี่ถึงเห็นน้ำก็คือเอาไว้อย่างนี้แหละ แล้วก็ตุ๋นนะคะ แล้วแต่ปริมาณของไอ้อย่างก่อนของ
What you waiting? What you doing now?
แอปเปิลแล้วแต่ปริมาณของแอปเปิลถ้าเท่านี้ก็จะประมาณ สิบห้า นาทีเนาะค่ะ ตุ๋นประมาณโดยประมาณนี้จ้ะแล้วจะรู้โดยการเอาส้อมจิ้มเนาะค่ะเอาส้อมจิ้มจิ้มดูถ้ามันนิ่มก็โอเค อันนี้เอาไว้อีกยังไม่เดือดง่ายหรอกจ้ะตอนนี้เนาะเพิ่งเอาใส่ได้นาทีหนึ่งสองนาที <laughs> ปิดไว้นะคะทำแบบไหนก็ได้ของทรายใส่น้ำตาลพร้อมที่ต้มนะมันเดือดแล้ว น้ำตาลปริมาณขึ้นอยู่กับความต้องการนะว่าคุณจะเอาเปรี้ยวหวานเท่าไหร่ใส่กะเอาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวใส่ก็จะชิม ถ้ามันเปรี้ยวมากไปเราก็ค่อยเอาน้ำตาลใส่อีกนะพี่น้องค่ะนี่แหละเนาะ นี่คือใส่พูดให้ฟังว่าถ้าคนไหนมีแอปเปิลอันนั้น แอปเปิลแบบกินเยอะๆ เอามาผสมจะไม่ต้องใส่น้ำตาล คือได้น้ำตาลจาก แอปเปิล โดยธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ แต่อันนี้ cooking apple มันจะไม่มีรสหวานเลยนะคะ มันจะเปรี้ยวอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าถ้ามันสุกมากๆ มันได้ไม่ได้มันไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดนะพี่น้อง คือถ้ามันสุกมากแล้วมันก็จะเปรี้ยวหน่อย เปรี้ยวอร่อยนะแม่ แล้วก็ใส่น้ำตาลตัดนี่แหละ เนาะพี่น้อง ได้ประมาณห้านาทีแล้วนะคะ นี่พี่น้อง เห็นไหมไม่ยังไม่บดมันก็ยังเละแล้ว คนนิดหน่อยเลยพี่น้องเราจะได้รู้ว่ามันมันสุกหรือยังเนื้อมัน ร่วนหรือยังเออนี่สุกแล้ว อันนี้ประมาณสิบนาทีเองไม่ถึงสิบห้าสัมจ้ะเนาะ ใครชอบประมาณนี้ไม่เละมาก ถ้าคุณว่ามันข้นมากก็ใส่น้ำไปอีก พี่น้องคุณก็เอาส้อมนั่น อย่างก็แตะแตะดูถ้าทำเยอะเนาะก็จะ ได้ใช้เวลานานกว่านี้ อันนี้ทำเท่านี้เนาะ ถ้าบางบ้านเขาก็ออกไปเก็บทีละลูกสองลูกมาทำประมาณนี้อย่างสินะจ๊ะพี่น้อง <laughs> นี่นะเวลาบดใช้เครื่องบดก็ได้นะจ๊ะเนาะใช้เครื่องบดมันจะละเอียดยิบเลยใครชอบแบบละเอียด แต่บ้านทรายไม่ไม่ชอบละเอียดมากเนี่ยใช้ตัวนี้บดได้เลยก็คือที่บดอ่ามันฝรั่งไหมคะที่กดบดมันฝรั่งนั่นไม่ได้เห็นชิ้นนั่นไม่ลูกบดให้มันอันนั้น เออนั่นแหละก็ประมาณนี้พี่น้องมัดก็คือบดเนาะบดก็คือบางบ้านเขาจะใช้เครื่องปั่นเลยค่ะ หรือไม่ก็เอาเข้าโถปั่นวูบเนาะ
I'm just gonna do it like.
เหรอ <laughs> นี่คือสูตรแบบโบราณ เลยนะคะจะไม่ใส่อะไรใส่แต่น้ำตาล เนาะค่ะ ใส่แต่น้ำตาล แล้วไอ้ บางคนเขาก็ใส่เป็นอบเชยไปนิดนึงนะจ๊ะอบเชยให้มันเพิ่มกลิ่นหอม หรือไม่ถ้าคุณอยากได้วานิลาก็ใส่กลิ่นวานิลาเข้าไปแล้วแต่ แต่อันนี้คือแบบสูตรคุณย่าโบราณจริง ๆ แบบนี้ ทุกคนนั่นแหละค่ะ หมายถึงอยู่ที่นี่เขาจะประมาณนี้แหละ ถ้าบ้านเราไม่มีที่บดนะคะ พี่น้องใช้ส้อมเลย แตะ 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 ใช้ส้อมแตะก็ได้ นี่ นี่ ไม่ต้องเอา ไม่ต้องเอาอันนั้นมากจ้ะ ไม่ต้องเอา ละเอียดมากอืม
Try it.
เดี๋ยวแม่ทำให้ดู นี่ เนื้อเท่านี้เราพอดีกินนี่ ไม่ต้องละเอียดแม่ไม่ชอบแบบว่า ปั่นแบบละเอียดยิบ สวยจ้ะ เห็นไหม ประมาณนี้แหละค่ะ ชิมเลยถ้าคุณ ชอบ
ชิม ชิม
มันร้อนอยู่จ้ะ เดี๋ยวหนูค่อยชิม เดี๋ยวแม่ชิมก่อน พอดีแล้ว แต่ว่าไม้อาจจะบอกว่าเปรี้ยวไปหน่อยสำหรับทรายชอบกินเปรี้ยวทรายว่าพอดี เนาะพี่น้องนี่เห็นไหม เขาชอบกินกับอาหารประเภทอบจ้ะของสำหรับบ้านทรายเนาะพี่น้องเสร็จแล้ว แค่นี้ก็จะเป็น แอปเปิลซอสแล้ว เราก็จะเอาใส่ใน ถุง ถ้าเยอะๆเนาะก็แช่ช่องแข็ง เวลามันเย็นก่อน ตักใส่ถุง แช่ช่องแข็ง เราก็เก็บไว้ โอ้บ้านทรายตั้งยี่สิบสามสิบถุงนั่นแหละจ้ะเนาะประมาณถุงประมาณเท่านี้ ก็คือแช่แข็งไว้ แล้วก็เอาออกมากินในเวลาที่เราต้องการพี่น้องคะนี่ละ แอปเปิลซอส homemade